สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ทำการจัดส่งโรตารี่ FTR 2272 ให้กับคุณพี่ชยาโสดานะครับ บ้านน้ำอ้อมน้อยนะครับตำบลว่านคำอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โรตารี่ตัวนี้เป็นรุ่น2เมตร20 FTR 2272 นะครับ ใส่กับรถไถฟอร์ดนะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ ร้านเราชื่อโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทร 0831294255 0802013156 นะครับ รถนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ รุ่นใหม่เสาสองฝาท้าย4เสา นะครับ ระบบหัวเกียร์เป็นระบบหัวเกียร์ใหญ่ หัวเกียร์ใหญ่เฟืองเฉียงนะครับลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัส รุ่นใหม่จะเป็นหัวเกลียวเป็นจุกเกลียว นะครับ ทั้งสอง ตัวนะครับ แล้วก็จะมี ครับแล้วก็จะมีตาแมวดูนะครับ ฝาท้ายก็จะ เสริมเป็น2ชั้นนะครับหนาพิเศษ ระบบใบนะครับ ใบโรตารี่ของเราหนา7มิลนะครับหนาพิเศษ สีสันสวยงามนะครับ ใบสวย สีสันโรตารี่ก็สวยนะครับ ระบบการตั้งโซ่ ไม่มีตัวน็อตตั้งโซ่แบบรุ่นอื่นนะครับ เป็นการตั้งโซ่อัตโนมัติ นะครับ ที่สำคัญนะครับ โรตารี่ของทางร้านเรานะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับ ทั่วประเทศ ท่านใดสนใจโรตารี่นะครับ เงินทุนน้อยเงินทุนไม่ถึงนะครับ โทรสอบถาม ผมได้นะครับ เบอร์โทร 0831294255 0802013156 นะครับ หรือติดต่อตัวแทนศักดิ์สยามทั่วประเทศนะครับ ได้เรื่องยังไงโทรหาผมได้ครับ นะครับ และอีกอย่างนะครับ ทางร้านเราทำการเจาะหัวอัจจระบีให้ นะครับ ตัวแทนจากร้านเราทำการเจาะหัวอัจจระบีให้ นะครับโรตารี่มีรับประกัน คุณภาพ1ปี นะครับ มีเบอร์โทร ฝ่ายเทคนิคสินค้าฝ่ายอะไหล่ นะครับ บริการหลังการขายดีนะครับ ครับขอบคุณคุณพี่ชยาโสดานะครับ วันนี้ทำการประกอบเองนะครับ ประกอบเองเลยนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ <laughs> เราจะพาดูรอบๆนะครับ รอบๆ ครับ คุณพี่ชัยยานะครับ ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกด ถูกใจให้ด้วยนะครับ ส่งข้อความมาทางนี้ก็ได้ทาง YouTube ก็ได้ทางเพจก็ได้ทาง Facebook ก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ คุณ พี่ชยาโสดาเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ